สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของปั๊มไฮเพรสเชอร์ตัวนี้ของผมนะครับ ปั๊มไฮเพรสเชอร์ตัวนี้ผมใช้งานมาหลายปีแล้วยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสักทีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองเปลี่ยนพร้อมกันครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนวิธีการถอดมันถอดแบบไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเป็นปั๊มตัวลักษณะนี้นะครับ ปั๊มคล้ายๆกันจะถอด เหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะมีน็อตที่ตรง ด้ามจับตรงนี้นะครับ4ตัวเป็นไขควงนะครับ ก็ทำการไขออกนะครับ พอไขออกเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีเกจวัดนะครับ ตัวนี้ ให้ใช้ประแจเบอร์17นะครับ หมุนออกนะครับ เดี๋ยวผมใช้ประแจเลื่อนหมุนออกนะครับ ถ้าไม่หมุนออกมันจะถอดฝาไม่ได้นะครับต้องทำการหมุนออกก่อนนะครับ พอหมุนออกมาแล้วทีนี้เราก็จะทำการถอดฝาได้นะครับ ทีนี้ ไอตัวน้ำมันเครื่องที่ผม บอกก็คือมันจะอยู่ตรงหัวปั๊มตรงนี้นะครับ หัวปั๊มตรงนี้นะครับ ตัวมอเตอร์ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันนะครับไม่จำเป็นต้องถอดนะครับ นี่ตัวหัวปั๊มตัวนี้ จะมีหกเหลี่ยมอยู่4ตัวนะครับ ปั๊มแต่ละรุ่นที่หน้าตาคล้ายๆกันอย่างนี้ จะถอดลักษณะเดียวกันหมดนะครับ เราก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยม5มิลนะครับ หมุน ทั้ง4ตัวนี้ออกเลยครับ ผมก็ยังไม่เคยถ่ายนะครับอันนี้ ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วก็มาทำการถ่ายครั้งแรกนะครับ เพื่อประสิทธิภาพของปั๊มนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของปั๊มด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามายกดูกันเลยครับ โอ้ ผมใช้งานมานานครับน้ำมัน แห้งเลยครับน่าจะมีในเรื่องของโอลิงหรืออะไรรั่วด้วยนะฮะ เพราะว่ามีคราบน้ำมันอยู่ โอลิงจะมีโอลิงอยู่ตรง ขอบตัวนี้นะครับขอบ ตัว หัวปั๊มนะครับ ปกติตัวนี้ข้างในนี้จะต้องมีน้ำมันนะครับ แต่ของผมมันมีเหลืออยู่ นิดเดียว เพราะว่า ตัวโอลิงมัน เสื่อมสภาพนะครับ ทำให้ตัวน้ำมันมันรั่วออกมาได้นะครับ เหลือแค่นี้เองครับ ก็เดี๋ยวผมมาทำความสะอาดแล้วก็ มาใส่น้ำมันใหม่กันดูครับ ก็ ผมก็ได้ทำความสะอาดนะครับ ตัวชุดลูกปืนแล้วก็ ตัวอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็เติมน้ำมันกันนะครับ ก็จะเป็นโอลิงตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกมันเสื่อมสภาพ แต่รอบนี้ผมไม่ได้ซื้อมาเดี๋ยวผมใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูถ้ามันรั่วซึมตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือแนะนำว่าถ้าทำการเปลี่ยนน้ำมันทุกครั้งแนะนำซื้อมาเปลี่ยนด้วยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เริ่มแข็งแล้วครับ ทีนี้การใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันผมก็ซื้อจากร้าน อะไหล่ปั๊มทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลูกปืนกันก่อนครับ ก็ทำการใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับ ส่วนตัวฝาประกับเอาด้านที่มีร่องนะครับ ประกบเข้าไปบนลูกปืนนะครับ ส่วนน้ำมันที่เติมนะครับ ก็เติมเข้าไป แค่ ประมาณตัวหัวน็อตตัวนี้ก็พอนะครับ ถ้าเติมเยอะเกินไป มันจะล้นเวลาปั๊มทำงานนะครับ ประมาณนี้ก็พอครับ แล้วเราก็ประกอบเลยครับ เป็นสปริงนะครับตอนประกอบต้องกดลงหน่อยครับ กดแล้วก็ล็อกน็อตนะครับ ทีนี้การล็อกน็อตนะครับ อย่าไขฝั่งใดฝั่งหนึ่งทีเดียวลงไปเลยนะครับ ให้ไขฝั่ง ทะแยงตรงกันข้ามก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไข ลงไปทีละนิดนะครับ พอหลังจาก ตัวหัวปั๊มลงสนิทแล้วก็ไขแน่นได้เลยครับ เอาพอสมควรก็พอนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวโอลิงอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ก็ประกอบตัว เกจวัดแรงดันนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปั๊มก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันใหม่เรียบร้อยก็สามารถใช้ไปได้อีกนานครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆในการเปลี่ยนน้ำมันปั๊มไฮเพรสเชอร์ เพื่อไฮเพรสเชอร์ของเราจะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ